ยแต่ใจไม่มั่นคงเกิดน้ำโขงไหลลงเข้าฝั่งสวนยางคุณนอนเหนือเจ้าเป็นเยือนน้ำคนเมืองน้ำดำเจ้าเนื้อไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาห์มีการน้ำตาที่เมืองน้ำ เขามีนามีตาเจ้ามีไปนี่แล้วไอ้ก็ของยาพันป่าในเมืองไปเปิดระดับเป็นป่าในแสงมาเปิดไปเพื่อเจ้าเริ่มเพื่อนเก่าอาทิตย์ลำฟังเปิดดาวนาทีมันใกล้จะดีจะเป็นทางสั่งลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมหมดสู ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยาง โอ้ยได้ลาปัญญามาเป็นก่อนน้องในบอลแค้นเขากันก่อนละความเบายิ่งอ่อนจังน้อยอ่อนอ่อนอ่อนสองคนหัวใจเราจะมองเขาหรือไม่วันนี้ไปก็จะการเสียแล้วก็จะกลับต้นเขียวเดียวเดียวว่ารักยังอดีตที่ไปคือน้ำน้ำมัน จะพันลำเดือจะเลือลำลา ต่อไปนี้นะเหมือนน้ำฟ้าที่ขาดดวงดาวออกความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่ารถอยู่ยิงกว่าร่างสาวน้องไอใจดำเอาท้ายรถมันไปสารคาม มารอทางคนก็ตกพรำพรำดินนี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาจอกช้ำโบกมือต่ำฝั่งคงสวนยาง น้ำฝนมันไหลที่ทางน้ำพันน้ำตาของไอ้ไหลเจิงยังเหมือนสายฝนมืดครึมใจเอ่ยเนี่ยก็ห้องอย่าบอกมือส่งลาสาวน้องไอ้ทำแบบแต่จะทำผิดไม่ได้ มันแสนเจ็บใจ แต่เท น้อง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ต้าวหยองและคนเอกครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะมาท่านพาท่านไปชม รีวิวการชมหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ ก็ผ่านมาระยะเวลาหลายวันพอสมควรนะครับ จากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานมูลมัง ของระเบียบวาทะศิลป์บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผมก็มีโอกาสได้ไปชมหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ แสดง ในวันเปิดฤดูกาลแสดง ปีนี้ระเบียบวาทะศิลป์เขาเรียกว่าหมอลำดาราหมอลำดารา นะครับ ก็ยังคงความเป็นระเบียบวาทะศิลป์เอาไว้ เป็นการเปิดการแสดงที่มีความอลังการมาก สิ่งที่พิเศษสุดก็คือปีนี้ ไม่มีพญานาคจึงไม่มีฝน นะ หลายคนในตรงนั้นเขาก็แซวบอกว่าเอ๊ะปีนี้ไม่เอารูปพญานาคขึ้นเวทีฝนก็เลยไม่มีทุกปีระเบียบวาทะศิลป์เอารูปพญานาคมาขึ้นมันก็เลยมีฝน นะครับบางปีก็พญานาคพ่นเงินพ่นทองไม่ได้พ่นสายฝนหรอก แต่ที่ไงพญานาคก็ยังเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของฝน คนเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะก็แซวๆกันข้างเวที เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นการดูระเบียบวาทะศิลป์ที่ราบรื่นมาก ไม่มี ฝนฟ้ามากวนใจ ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือเมื่อฝนฟ้าไม่มากวนใจแล้ว ระเบียบวาทะศิลป์เขาเรียกว่าวิกแตก ชนิดไม่มีที่ยืน นะครับแม้แต่พวกผมเองก็ต้องไปติดขอบเวทีด้านหน้าเพื่อจะถ่ายคลิปถ้าท่านสังเกตคลิปนี้นะครับผมไปถ่ายติดขอบเวทีเลยมุมเงยมุมอะไรก็แทบจะไม่ได้มันหาที่ไม่ได้ ผมไป จองที่นั่งเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับผมออกจากอีสานนครศิลป์นี่ก็ไป แล้วก็ไปดูราดเราเอาไว้ตอนตอนเช้า แล้วก็ถึงไปนอนที่รีสอร์ทแล้วก็กลับมาใหม่ในตอนเย็น พอกลับมาใหม่ตอนเย็นท่านไม่ต้องไปพูดถึงว่าที่ท่านจะจองที่นั่งเอาไว้นั้นมันจะเหลือนะครับเพราะว่าคนไม่รู้ว่ามาจากไหนเขาเรียกว่าแห่กันมาทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะระเบียบวาทะศิลป์เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว สมกับหกสิบเอ็ดปีของระเบียบวาทะศิลป์ว่าสะสมประสบการณ์มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อมาวันนี้หกสิบเอ็ดปีหกสิบเอ็ดปีก็ในวัยเกษียณขึ้นมาหนึ่งปี แต่ไม่ใช่เกษียณอายุราชการ แต่เขาเรียกว่าเป็นการสะสมประสบประสบการณ์ความเก๋า ความแก่ความพิเศษสุดเอาไว้ให้พวกเราได้ชมกัน มาดูเรื่องแรกเรื่องฉากฉากนี่ หลายคนก็จะมักจะเปรียบเทียบ ว่าฉากอีสานนครศิลป์ว่าฉากวงบอยศิริชัยวงนั้นวงนี้ นะครับวงไหนสวยอะไรไม่สวยยังไง แต่ยังไงระเบียบวาทะศิลป์ก็คงความเป็นระเบียบวาทะศิลป์เราไม่เปรียบเทียบกับวงอื่นแต่เราดูแล้วมันลงตัวเวลา สาดไฟสาดอะไรใส่เข้าลงตัว ปีนี้มีการสาดไฟจากข้างหลังท่านผู้ชมมานะครับทางซ้ายและทางขวาสาดเข้าสู่เวที ก็ผมกลัวอย่างเดียวกลัวสายตานักแสดง ถ้าใช้ไฟแสง เยอะๆสาดเข้าไปใส่เวทีกลัวสายตานักแสดงเพราะถ้าเราเห็น เห็นของ ดารา ทีวีหลายคนในดาราหนังหลายคนในอดีตเนี่ยนะครับเสียสายตาเพราะแสงไฟ ปีนี้ระเบียบวาทะศิลป์อีสานนครศิลป์ แล้วก็หมอลำนกพงศกรอะไรเนี่ยเขาก็มีไฟแสงสีขาวสาดลงมาจากบนเวทีมาสาดใส่ท่านผู้ชม นะครับผมก็ได้พูดคุยกันกับหลายคนบอกว่าแสงไฟนี่มันแสบตามาก ทำให้ผมนี่น้ำตาเนี่ยไหลครับน้ำตาไหลเลยอันนี้ก็ต้องขอร้องจริงว่าเวลาแสดงเนี่ยมันสวยก็จริงแต่ว่าสาดลงมาเนี่ยท่านคนเฒ่าคนแก่ผู้หญิงอยู่ด้านหน้า ด้านในเราก็นั่งคุยกันตัวผมด้วยมันรู้สึกแสบตาและเจ็บปวดมากนี่เรื่องแสงไฟ สวย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ตะไลไฟพเนียงอะไรมันก็สวยไปหมดชุดการแสดงก็สวยไปหมด นะครับสวยไปหมด ไม่มีอะไรที่ทำให้ด้อย ค่ากว่าปีที่แล้วของระเบียบวาทะศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์วัฒนธรรมโชว์ชุด แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ระเบียบวาทะศิลป์เขา ไม่ด้อยก็คือเรื่องแดนเซอร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นต้าวหยองหรือน้องๆคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าระเบียบวาทะศิลป์นี่ทำถึงเรื่องของแดนเซอร์ลายเต้นอะไรเนี่ยโอ้โหลงตัวเป๊ะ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  สมกับคุณครูสองคนที่มาเป็น คนสอนเนี่ยนะครับได้รับรางวัลหน้าเวที นะครับได้ขึ้นรับรางวัลได้ขึ้นรับ พวงมาลัยหน้าเวทีซึ่งเป็นครั้งแรกของครูสอนเต้น สอนร้องสอนรำเนี่ยสอนร้องสอนเต้นเนี่ยจะได้ขึ้นมารับรางวัลหน้าเวทีก็สมคุณค่าของคุณครู นะครับที่ทุ่มเทกับระเบียบวาทะศิลป์ ระเบียบวาทะศิลป์มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ไม่รู้ว่าไปเอาแดนเซอร์มาจากไหนหน้าตาหุ่นเป๊ะ โอ้โห ยังจะปั้นลงมาจากบนสวรรค์ ยังจะปั้นลงมาจากบนสวรรค์ สมชื่อจริงว่าระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยนะครับ ปั้นลงมาจากสวรรค์เนี่ยนะครับนี่ท่านเห็นแสงไฟไหมครับแสงไฟเนี่ยสาดตาแสบมากครับ แสงไฟแสงเนี่ยสาดลงมาบนทีนี่แสบมากถ้าเราดูบนจอนะครับผมว่าถ้าสาดใส่ท่านผู้ชมในลักษณะมุมลงมาอย่างนี้เนี่ยปุ๊บนี่แสบตา มาต่อกันเรื่องดีกว่านะครับมาต่อกันเรื่องของแดนเซอร์เนี่ย เอาไม่รู้ว่าเอามาจากไหนยังจะพระอินทร์ปั้นลงมาให้ นะครับยังจะพระอินทร์ปั้นลงมาให้ นะครับ ก็ สมกับที่บอกว่าไปคัด ไปคัดมาหลายๆคนเอาเหลือเอาไม่กี่คนเนี่ยนะครับซึ่งทุกปีระเบียบวาทะศิลป์ก็จะมีคนเข้าคนออกเขาก็จะคัดคนออกก่อน นะครับเขาก็จะคัดคนออก เมื่อคนออกแล้วก็คัดมาแทนเนี่ย แดนเซอร์ปีนี้โอ้โหนอกจากต้าวหยองที่เป็นจุดเด่นแล้วยังมีคนอื่นๆที่มาใหม่ นะครับแล้วก็ยังมีศิลปินหน้าใหม่มาเพิ่มอีก นะครับในระเบียบวาทะศิลป์นี่ น่ารักหล่อเสียงดีสวยเสียงดีอีกหลายคนนะครับ ซึ่ง ปีนี้ท็อปดารากรเนี่ยก็เป็นตัวยืนอยู่แล้วในเรื่องของความหล่อในเรื่องของเสียงดีหวานแหววแต่ว่า ก็ยังมีศิลปินคนอื่นมาเสริมให้ระเบียบวาทะศิลป์นี่โอ้โห ครับ ใครไม่จ้างระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ จะรู้สึกเสียดาย จะรู้สึกเสียดายขึ้นมาทันทีว่าโอ้ยปีนี้ทำไมไม่จ้างระเบียบวาทะศิลป์นะครับ มาดูเรื่องฉากมาดูเรื่องแดนเซอร์ มาดูเรื่องการรำนะครับ หลายคนก็มีเหมือนกันนะ มีหลายคนเหมือนกันว่าระเบียบวาทะศิลป์นี่ปีนี้เอ่อเป็นปีที่ระเบียบวาทะศิลป์แสดงแล้ว แสดงแล้วทำไมไม่ ไม่เน้นเต้ยเยอะๆนะพวกส่วนมากก็เมานะครับแฟนคลับของพวกเราที่เมาพอเมาได้ที่ดีกรีถึงแล้วก็มักจะถามบอกว่าก็มักจะพูดบอกว่าทำไมไม่เต้นเยอะๆเออทำไมไม่เต้ยเยอะๆเออจังหวะเราใจเยอะๆเพลงก็มีอะไรอะไรดีหมดแต่ไม่เน้นเต้ย เราจะเห็นว่าระเบียบวาทะศิลป์นี่เขาก็ คุยกันนะมีระเบียบวาทะศิลป์มีประถมบันเทิงศิลป์มีบอย ศิริชัยมีพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ย สี่วงหลักๆนะครับ แล้วก็รวมถึงรัตนศิลป์ด้วย วงเหล่านี้เนี่ยเต้ยก็พอดีพองามไม่ใช่เต้ยจนโอ้โหไม่มันไม่เหมือนงานปิดวิกที่กทมทางภาคตะวันออกภาคกลางอะไรที่เขาไปนะครับ งานปิดวิกตรงนั้นน่ะมันทำให้ เอ่อสามารถที่จะ ตัด ตัดกลอนลำตัดช่วงลำบอกได้เพราะมันมีเวลาจำกัด แต่เมื่อไปแสดงงานจ้างงานเจ้าภาพตามชนบทชุมชนบทของเราเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปตามสเต็ป ถ้าเราจะพูดถึงนี่หมอลำนี่สองร้อยกว่างานในปีหนึ่งนี่นะครับ ใช้แรงกายมากบางคนนี่เปิดวงออกมารู้สึกจะเจ็บปวดตัวเป็นไข้แล้วเพราะเราพักผ่อนพักผ่อนมาระยะเวลาหลายเดือนนะครับที่ปิดวงมาเนี่ยพักผ่อนมาปุ๊บก็มาซ้อมพอมาซ้อมปุ๊บมันก็ร่างกายปรับตัวไม่ทันก็เกิดความเหนื่อยล้าก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันพอสมควร นะครับถ้าเราไปเน้นเต้ยเน้นอะไรเยอะเนี่ยก็ทำให้ นักแสดงของเรานี่ก็เจ็บป่วยได้ง่าย นะครับก็เหมือนเวลาเราจะใช้ใครทำงานทำการอะไรเราก็ใช้ให้พอเหมาะ นะครับไม่ใช่จะสนองกิเลสตัณหาความรู้สึกของตนเองว่าเต้ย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  แล้วทำให้ศิลปะแล้วทำให้ลูกหลานของเราบนเวทีนี่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือใช้แรงงานเยอะมากเกินไปศิลปินของเราก็เช่นเดียวกันอันนี้พวกเราต้องเข้าใจแต่ถ้าเป็น คุณพ่อเขาก็บอกว่าต้องการที่จะให้ แฟนคลับแฟนเพลงมาในงานเนี่ยได้ฟังหมอลำ ให้มันจบเรื่องให้มันถึง นะครับฟังให้มันจบเรื่องฟังให้มันถึงแล้ว เเราก็จะมีความสุขในการชมดูสเต็ปให้มันเต็มๆนะครับ อีสานนครเอออีสานนครศิลป์ก็ลักษณะใกล้เคียงกันเขาต้องการที่จะโชว์ระเบียบวาทะศิลป์ก็เช่นเดียวกัน นี่เวลานี้เขาก็ในในเวลาขึ้นมาปีนี้เนี่ยเขาก็เอา เอาครูชินจังแล้วก็เอาน้องสีแกรมมาขึ้นเวทีด้วย ก่อนเวลา นะครับเอาครูชินจังครูชินจังก็เป็นโอกาสดีที่ครูชินจังได้มาร้องเพลง บนเวทีกับน้อง ซีแกรม บนบ้านที่ครูชินจังเคยสอนน้องซีแกรมเคยเรียนหนังสือ นะครับน้องซีแกรมนี่ก็เขาเรียกว่า ออกจากบ้านตัวเองไป นะครับข้ามไปเลยไปที่ยโสธร ไปหาบอสบิ๊กไปหาบอสแพรว นะครับ นะครับก็ จากนั้นก็ วันนี้มีโอกาสได้มาขึ้นโชว์บนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ก็ถือว่าเป็นได้รับแรงเชียร์ได้รับแรงเชียร์จาก พ่อพ่อแม่แม่หน้าเวทีเยอะพอสมควร ว่าครู ก็หล่อบอสบิ๊กก็หล่อน้องซีแกรมก็เสียงดีประเภทแม่แม่หน้าเวทีกรี๊ด ผมถ่ายภาพหน้าเวทีนี่ก็โอ้โหได้ฟังเสียงกรี๊ดจากพ่อพ่อแม่แล้วนี่โอ้โห เขาเรียกว่าหูดับตับไหม้เลยนะครับเขาเรียกว่าหูดับตับไหม้เลย เนี่ยเป็นภาพที่ท่านเห็นเนี่ยภาพที่ผมให้ท่านดูเนี่ยเป็นภาพที่ ระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้คนเยอะ เยอะเป็นพิเศษจริงๆเพราะฝนมันไม่ตก ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปทั้งงานเปิดและงานปิดเนี่ย ฝนก็ตก งานเปิดฝนก็ตกนะครับ ตกแต่ปีนี้ไม่ตกก็ถือว่า ประทับใจมากนะครับไปดูระเบียบวาทะศิลป์สมกับค่าที่ผม เอ่อ ไปสองวันแล้วก็นอนนอนนอนอยู่ที่นั่นในสอง วันแรกนอนที่ในรถนะครับดูอีสานนครศิลป์นอนในรถวันที่สองก็ไปนอนที่รีสอร์ทไปซักไปไปอาบน้ำอาบท่านะครับพักผ่อนที่รีสอร์ทแล้วก็มาดูระเบียบวาทะศิลป์ดูเสร็จปุ๊บผมดูจนสว่างนะครับดูจนจบ ดูระเบียบดูจนจบดูจนสว่าง แล้วถึงมานอน นะครับแล้วถึงมานอนแต่ว่าภาพคลิปอะไรต่างๆนี่ก็ถ่ายมาได้บ้างไม่ได้บ้างแบตเตอรี่มันก็หมดนะครับ เรื่องโชว์วัฒนธรรมของ ระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเขาโชว์วัฒนธรรมของ เอ่อเรื่องของแห่นาคใช่ไหมครับ ก็ เรื่องของแห่นาคปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่านาคดิหัวสั่นหัวคลอนเนี่ยนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับโชว์วัฒนธรรมของระเบียบวาทะศิลป์ก็ สวยงามมากนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ไปดู ระเบียบวาทะศิลป์ก็จะเห็นว่า เป็น หมอลำคณะที่ มีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐาน มาดูเรื่องต้าวหยอง ตอนนี้มาดูต้าวหยองต้าวหยองถือว่าเป็นคนที่ เอ่อต้าวหยองถือว่าเป็นคนที่เด่นเด่นนะครับในบรรดาแดนเซอร์แล้วก็เป็นลูกพ่อเอ๊ะด้วยเนี่ย แม่แม่ก็ พากันเวลาต้าวหยองออกมาลำเนี่ยฉากที่ต้าวหยองออกมาลำเนี่ยนะครับ แม่แม่นี่กรี๊ดบอกว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ ต้าวหยองร้องได้ดีลำได้ดีมากขึ้นแล้ว สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็ให้กำลังใจต้าวหยองเพราะว่าต้าวหยองเข้ามา อยู่ในวงระเบียบเนี่ยก็โดนบูลลี่ โดนบูลลี่ของเรื่องเสียงเขาบอกเสียงหลงเสียงไหล ไม่รู้ว่าไปชื่นชอบเอาตรงไหน นะครับไปรู้ไปชื่นชอบตรงไหนไม่รู้ไปรักต้าวหยองได้อย่างไรเนี่ยนะฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์เขาด่ามากัน ว่าไปรักได้อย่างไร ก็หลายคนก็บูลลี่บอกว่าน้องเสียงไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่น้องมีเสน่ห์คือรอยยิ้ม ร้องเสียงหลงเสียงไหลก็ช่างแต่มีรอยยิ้มแล้วก็พ่อเอก็ไปฟูมฟักทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเอามานะครับพ่อเอพ่อเปียเนี่ยเขาก็ไปฝึกไป สอนน้องมาปีนี้น้องร้องได้รำได้ นะครับปีที่แล้วก็ร้องได้รำได้ปีนี้ก็ร้องได้รำได้ดีมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดคือน้อง entertain หน้าเวทีนี้ไม่เห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อย นะครับปีนี้น้องไม่เห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อยน้องเซลฟี่กับท่านผู้ชมหน้าเวทีได้ตลอด นะครับแม้กระทั่งตอนที่น้องนี่เหนื่อยน้องออกมาโชว์เพลงแล้วหนึ่งน้องเหนื่อย เข้าไปปุ๊บก็ไปแต่งนุ่งแต่งหน้าเหงื่อมันเยอะเหงื่อโทรมกายนี่ก็กลับไปให้ พวก ทีมงานนี่ช่วยซับเหงื่อซับอะไรให้พอน้องออกมาแม่ก็กรี๊ด นะครับกรี๊ดแล้วก็ชื่นชมลูกแล้วก็เอามาลัยหน้าเวทีเอาทิปหน้าเวทีไปให้บางคนก็ยี่สิบบาทบ้างร้อยบ้างร้อยบาทบ้างเป็นหมื่นบ้างเป็นหลายหลายพันบ้างนะครับแล้วแต่ศักยภาพของแต่ละคน แล้วก็ในนั้นก็มีบ้านฮักต้าวหยอง บ้านฮักต้าวหยองนี่แม่แม่ทั้งหลายนี่โอ้โห ผมอยากจะให้แม่แม่บอกแค่ให้ท่านไปดูแม่แม่แต่งตัวนะครับใส่ เขาเรียกว่าใส่อะไรนะ ใส่กิ๊บใส่โบอะไรเนี่ยนะครับไอ้ที่คาดผมนี่เป็นรูปตุ๊กตาสวยงามน่ารักมากนะครับแม่แม่ท่านก็รวมตัวกันแล้วก็ใส่เสื้อทีมใส่เสื้อทีมเราจะเห็นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เปิดการแสดงก็คือมีรถแห่ นะครับแม่แม่ทั้งหลายก็ไปเต้นรถแห่เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงมากชิ้นที่เราว่าแม่แม่ทั้งหลายเนี่ยมาทางนี้มาสนุก มาสนุกแล้วก็มาให้กำลังใจต้าวหยองต้าวหยองก็เป็นคนที่ take care กับแม่แม่จำแม่นั้นจำแม่นี้ดูลักษณะน้องเนี่ยนะครับลักษณะน้องทักทายกับแม่ที่คุ้นเคยเนี่ยน้องจะจำแม่นู้นจำแม่นี้ได้ นะครับก็แสดงว่าน้องนี่มีความคุ้นเคยกับแม่แม่พอสมควรแล้วน้องก็เป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับเป็นลูกพ่อเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยน้องก็ยังคงความเป็นแดนเซอร์พอน้องออกมาเต้นท่าต่างๆอะไรที่ไรเนี่ย พวก คนคนทั้งหลายก็ ให้กำลังใจน้องพร้อมกันทุกคนนะครับ มาดูชุด หลายคนบอกชุดระเบียบวาทศิลป์เป็นยังไงขนระเบียบวาทศิลป์เป็นยังไง ผมดูแล้วนี่ ลงตัวนะครับลงตัวไม่ว่าจะเป็นโชว์ของพ่อเอพ่อเปียโชว์ของนางเอก ทุกคนนะครับแต้วสุกัญญา นะครับโชว์ของทุกคนนั่นแหละนะครับ ออกมานี่พอดีพองามไม่รก บางทีขนมันเยอะเยอะมันก็รกบังกันบางนักแสดงบางอะไรผมชอบแบบผมชอบแบบพอดีพองามแต่ถ้า สไตล์ของพ่อบอยพงษ์เขาจะขนเต็มเยอะมากแทบจะมองหานักดนตรีไม่เจอ นะครับแต่นี่ผมก็มองว่ามันกำลังพอดีกำลังพองาม นะครับกำลังพอดีพองามไม่ได้ด้อยเลยเรื่องขนเรื่อง เรื่องขนเรื่องการแสดงบนเวทีนะครับ
จะเดินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับซึ่งใดก็ขอบคุณในหลายกันแล้วกันนะครับสำหรับกำลังแรงใจบัตรทุกๆใบหัวใจทุกดวงครับพี่น้องสละเวลาเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจเต็มล้านมุ่นมั่งบ้านพักระเบียบวาทะศิลป์นะครับมื่อนี้ยุ่งยากกันไปจนที่หอดเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับจังอาลาพระจากพี่น้องไปในสำหรับมื้อนี้สำหรับมื้ออื่นพี่น้องบ่เมยเวลาอย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจกับอีกคอนเสิร์ตมื้อนึงของระเบียบวาทะศิลป์แต่ว่ามื้ออื่นเล่นบ่แจ้งนะครับแต่ว่าบ่ไก่บ่ไก่ครับไปเจอกันอยู่ที่ลานเพลินบขสสามจังหวัดขอนแก่นนะครับกับงานหมอลำหมออื่นพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันนะครับสำหรับนะครับพี่น้องแฟนหมอลำทุกทุกท่าน โอ้แม่ลาน้องเต้าทั้งนี้น้ำเด้ออ่ะอ่ะผู้ใดก่อนไม่พักเอาน้องไปหาสปาสักกันไม่ปุ้ง โอ้เพื่อนอยากให้มาเลยขออนุญาตเรียนเชิญครูมินี่และครูเอกครูฝึกซ้อมการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต คุณครูทั้งสองท่านเดี๋ยวมี เอฟ ซี จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับคุณครูนะครับ ครูบอลขอมาลัยจากคุณนัทให้หน่อยของ ไม่มีไม่มีนะครับที่เตรียมไว้เชิญครับ คุณนัทขอมาลัยหน้าเวทีหน่อยนะครับ วันนี้จาก เอฟ ซี บ้านต่างแดนก็ฝากมาเยอะเอาเสียงหัวใจเราไปกับครูเอกพันธ์และครูมินิครับ อันนี้คือคุณครูหลักของเรานะครับที่ในช่วยในการฝึกซ้อมการแสดงดูแลพวกเราระเบียบวาทะศิลป์มายาวนาน